อาจารย์ครับตรงนี้คือ landscape นี่คือสาขาภูมิทัศน์ไหม
ใช่ฮะ
อาจารย์จบจากตรงนี้เหรอฮะ
ใช่
จากที่นี่
ผมจบจากที่นี่จบจากภูมิทัศน์ที่นี่ในระดับปวส
ครับ ภูมิทัศน์ที่นี่ปัจจุบันอาจารย์หลังจากเรียนจบมาจากเมืองจีนเนี่ยจบปริญญาเอกมา อาจารย์ก็มาประจำการที่นี่เลย
ก็ผมทำงานตั้งแต่ปริญญาตรี
ครับ
เป็นอาจารย์ตั้งแต่วุฒิปริญญาตรี
ก็คือตอนนั้นก็ลาศึกษาต่อ
ลาศึกษาต่อไปเป็น
อ๋อ
section แล้วพอจบปริญญาเอกเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วก็มาที่นี่
ครับ มาถึงอาจารย์มาทำหลักสูตรใหม่ไหมครับอาจารย์หรือว่ายังไง
ก็ คงหลักสูตรเดิมคือเทคโนโลยีภูมิทัศน์อยู่ ประมาณ4 ปีหลักสูตรเนี่ยมันจะให้ทำ
ครับ
5 ปีแต่พอปีที่แล้วเนี่ยผมพัฒนาหลักสูตรใหม่ก็คือพืชสวนประดับและภูมิทัศน์
อ๋อมันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว
จริงๆก็คืองานที่เราใช้ในการวางผังออกแบบเนี่ยพื้นที่ planting design ทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้พืชสวนประดับเป็นทุนเดิมแต่ก็ไม้
ครับ ครับ อืม
อย่างอื่นด้วย
ครับ
แต่ว่าอุตสาหกรรมไม้พืชสวนประดับในยุคโควิดเนี่ยคุณ Mr.Morgan เห็นราคา
<laughs> ไม่รวยจริงนี่ลำบากเลย
ไม่มีจริงไม่มีทาง
เออเข้าใจอะเข้าใจ อาจารย์ปรับหลักสูตรให้มันเป็นยังไงครับอาจารย์คือ ให้มันมี เขาเรียกว่าผสมผสานมากขึ้นหรือว่ายังไงครับ
คือผสมผสานมากขึ้นเดิมทีเนี่ยเรามุ่งเน้นว่าเด็กที่จบจากเราเนี่ยก็คือไปทำงานออกแบบ
ครับ
ภูมิทัศน์
ครับ
อย่างคุณแล้วพอไปสักระยะหนึ่งเรามองว่าการทำงานออกแบบเนี่ย มันจะมีช่องว่างว่าเราสู้กับภูมิสถาปนิก
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
ภูมิสถาปนิกหรือสถาปนิก
คือเขาต้องเขียนแบบด้วย
ต้องเขียนแบบต้องอะไรพวกนั้นแล้วทีนี้แต่เราถามว่าเราทำได้ไหมแต่ว่าเด็กเราบางคนเนี่ยเขาไม่มา
อืม
field นั้นอ่ะเขา
อ๋อเขา
ก็เลยคิดว่า ยังมี gap ของอาชีพที่เขาไปทำได้
ครับ
อาจจะเขาไปเป็น คนรับเหมา
อืม
เป็นคนขายต้นไม้
ครับ
อาจจะเป็นคนผลิตไม้ดอกไม้ประดับตั้งแต่ระบบทิชชูคัลเจอร์ไปจนถึงการนำต้นไม้เนี่ยไปใช้
ครับ อืม ครับ
หรือแม้กระทั่ง Import Export ต้นไม้ในประเทศ
อันนี้คือในระดับปริญญาตรี
ปริญญาตรีครับ
อ๋อครับฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเด็กจะมาเรียนที่นี่สาขาของอาจารย์เนี่ยคือชื่อมันว่า เทคโนโลยีภูมิทัศน์นะฮะ
พืชสวนประดับและภูมิทัศน์
เพื่อสวนประดับและภูมิทัศน์ ต้องเอ็น
ใช่ก็คือตอนนี้เรารับปวชไม่ถึงกับขนาดเอ็นก็คือเด็กเนี่ยคือตอนนี้ขอว่าให้เขามีวุฒิการศึกษาในระดับม.6
ครับ ครับ
แล้วก็ปวชเทียบเท่าเนี่ยเขาสามารถที่จะมาเรีย
อ๋อ
นได้เพราะว่าเรามามองว่าเอ็นทรานคะแนนสูงๆบางที ก็มันไม่ใช่ตัวเลือกหลักที่เขาจะมา
โอ้ผมชอบเลยผมชอบอาจารย์ผมชอบ คือบางทีเนี่ยความชอบนะมันแตกต่างกันด้วย
ใช่ ใช่
ที่ชัดเจน
คือเราก็ ไปทำหมอทำแพทย์ไม่ได้แต่ว่าเราสามารถที่จะทำหมอต้นไม้
ครับผมคุ้นคำนี้นะ เหมือนอาจารย์บรรจงพูด
ใช่อาจารย์บรรจงทำ หมอต้นไม้แต่ผมเนี่ยมาทำรุกขกรรมรุกขกร
<laughs> ครับ นี่ผมนึกถึงลูกเทวดาเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รุกขเทวดา
ไม่ใช่นะ แต่นี่เป็นอะไรฮะเป็นอะไร
คือคนที่ จะทำหน้าที่ในการที่จะ ประเมินต้นไม้ประเมินความเสี่ยงต้นไม้อยู่ในเมืองอะไรพวกนี้คุณภาพสิ่งแวดล้อมเขาเป็นยังไงสุขภาพเป็นยังไง
โอ้โหนี่คือละเอียดยิบมากเลยนะ
ละเอียดขนาดนั้นแล้วก็เขา ต้องตัดแต่งยังไง
อืม
เราคงไม่เอามาตรฐานทางวิศวกรรมมาวาดบอกว่าความสูงจากพื้น2.50 เมตรแล้วตัดออกไปเลยไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่
อืมมันต้องมีอารมณ์
อารมณ์ศิลปินอารมณ์อาร์ตที่จะต้องไปตัด
<laughs> เออ
แล้วก็มีตัดแล้วเนี่ยแผลเขาต้องสะอาดเขาไม่มีโรคแมลงไปรบกวนเขา
เป็นยังไง อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดคนที่มาเรียนอย่างนี้มันต้องมีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์หรืออะไรเยอะแยะมากมายไหมครับหรือว่าไงผมเริ่มเครียดแล้วผมจะมาเรียนได้ไหมเนี่ย
คือ ไม่คือพื้นฐานวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องมีเพราะว่าอย่างที่นำเรียนตั้งแต่ตอนต้นว่า วิทยาศาสตร์บัณฑิตที่นี่เพราะฉะนั้น
อ๋อเป็นเรื่องปกติ
ฟิสิกส์เคมีชีวะก็มี เป็นเรื่องปกติที่ตามแกนของบังคับวิทยวทบ
ครับ
แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะมาเรียนเรื่องของพืชสวนประดับ
ครับ
นะเรื่องของพืชสวนประดับแล้วก็มาเรียน basic ในเรื่องของการออกแบบเขียนแบบ
ครับ
ด้วยคอมพิวเตอร์แล้วสุดท้ายเขาก็ไปสู่การสร้างการทำธุรกิจ เป็นผู้ประกอบการทางด้านพืชสวนประดับและภูมิทัศน์
อืม
แล้วก็หลักสูตรในยุคปัจจุบันก็คือเรามีพันธมิตรที่เป็นสาหกิจ
อืมตอนนี้กลายเป็นว่า
เป็นสา
มันไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้ให้มันสวยๆแล้วนะมันไปถึงเหมือนดูแลนะประคบประหงมเอาใจใส่
ไม่ใช่ ดูแล ใช่
รักษาพยาบาลคือเป็นคนที่คอยประเมินต้นไม้ดูแลอะไรต่าง
ดูแลแล้วก็แม้กระทั่งวันนี้เรามีทีมที่ทำงานต้นไม้ก็เรียก Tree
ๆครับ
Walker
ครับ
ผมอบรมให้นคร สองรุ่น ให้โดยได้งบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
แล้วมีกลุ่มบิ๊กทรีสมาคมรุกขกรรมไทย
ครับ
อาจารย์สอเกียรติคุณเดชาบุญค้ำอาจารย์บรรจงสมบูรณ์ชัยอาจารย์พรเทพลงมาช่วยผมที่นี่
ครับ
ในสายวิชาชีพเหล่านี้
กลายเป็นว่ามันมีความ เขาเรียกกว้างมากขึ้น
ใช่ฮะ
มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นแต่ได้ประโยชน์มากขึ้น
ได้ประโยชน์กับเมืองกับคนที่บริโภคต้นไม้
ครับ คือมีความรู้ว่าเอาง่ายๆไม่ใช่เห็นปุ๊บแล้วก็จะทำอะไรก็ทำบางทีต้นไม้สวยๆตัดซะโกรนเลยนะตัดซะเหลือแค่นี้
มีความรู้
<laughs> แล้วก็หายไปหมดเลยร่มเงาความสวยงามไม่ได้เรียนมาไม่ได้เป็นลูกขกรนะคุณผู้ชมผมจะบอกแล้วนะเนี่ยนี่เป็นศัพท์ใหม่ที่ผมเพิ่งได้ยินวันนี้นะ ดี
รุกกรนะ
ได้ยินแต่ลูกเทวดา
ก็เหมือนจิตรกรนั่นแหละ <laughs> ใช้มือทำ
จิตรกร อ๋อ อ๋ออันนี้จะจิตรกรอันนี้ลุกกร
ใช้มือ รุกขกร
ลุกนี่มันคืออะไรอาจารย์มันคือต้นไม้อะ
ต้นไม้เป็นงานเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ใหญ่
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเรียนที่นี่เราไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็มีไหมหรือ
ไปดูเว็บไซต์ของคณะเกษตรศาสตร์
ก็ได้
มทรศรีวิชัยแล้วก็มีรายละเอียดของหลักสูตรว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้าง
ครับ
และช่วงนี้ก็ประชาสัมพันธ์นี้กำลังรับสมัครอยู่นะครับว่าถ้าใครยังคิดว่าที่นี่เป็นใกล้แล้วก็มีโอกาสนะครับผมว่าที่หลักสูตรนี้ก็ยังไงก็เป็นทางเลือกให้กับทุกคนได้
ครับ น่าสนใจ ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ครับว่าเข้าไปตรงไหนไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของสถาบันของมหาวิทยาลัยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับผมนั่งอยู่ที่นี่ผมได้ยินเสียงนกร้องเสียงอะไรตลอดเวลาเลยอาจารย์
ครับ
คือมันธรรมชาติมากอะมีไก่ขันอีกแล้วเนี่ย
คือ ไก่ขันด้านหลังเราจากนี้ประมาณ3 กิโลเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง
เห็นไหมฮะคุณผู้ชมบรรยากาศดีเหมาะมากเลยถ้าใครได้มาอยู่แถวนี้เนี่ยผมว่าคงชื่นชอบธรรมชาติ
ครับ
มีดูสิครับ
มีไก่ป่าด้วยตอนนี้
ไก่ป่า เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งที่ผมเนี่ยแวบๆไปดูมาแล้วแต่ผมอยากชวนคุณผู้ชมไปดูด้วยครับนู่นเนี่ย